เฮ้้้ยสู้เขาเลยนะสู <ten> oh> <ina> <air> ้เขาสามารถดึงมาเป็นที่นอนได้นะคะแต่ถ่า นี่เลยนอกแก้วมันจัน้ำเต็มแล้วนะเฮ้ยเปียก<ง>ยาวเลยอยากเล่นปะเรา,า,เ,ลเ,บบาเล่นาเล็ค่ะฝาเล็เล่นยังนะโอเคไหมนีนี่นีหน้าต้องไปเล่นนนนน

ันนี้นะคะเรามาพักที่ชะอำนะคะรีสอร์ทชื่อว่า Elmas Design ชะอำห้องที่เราพักก็คือดีรักนะคะในวันธรรมดาในราคา1,600กว่าบาทนะคะเพราะว่าเป็นห้องที่อยู่ชั้นสองของของรีสอร์ทนี้นะคะก็จะเป็นวิวที่เห็นสระแล้วก็เครื่องเล่นของสระนะคะเขาจะเอาใจเด็กๆมากๆเลยห้องก็จะเป็นกระจกรอบๆเลยที่คจะเห็นหมดเลย ที่พักที่จะเอาใจครอบครัวเด็กๆก็คือที่นี่เลยในราคาที่ไม่แพงนะคะพันกว่าบาทถือว่าคุ้มแล้วก็อาหารเชา้าเขาเป็นบุฟเฟ่เดี๋ยวเรามาชมห้องรอบๆกันนะคะว่ามันมีอะไรให้เราได้ดูบ้างชค่นอาทำไรอ่ะนอนตรงนี้เหรอเป็นเมอร์เมดนะจะไปเล่นน้ำเาก็มีห้องที่ปิดสระด้านล่างคือสามารถเปิดเข้าไปเล่นสระได้เลยนะคะแต่ตอนนี้มันเต็มเราจองไม่ทันเนาะในราคาสองพันกว่าบาท อันนี้ห้องน้ำเขาจะแยกระหว่างตัวอาบน้ํานะคะแล้วก็ห้องน้ําแล้วก็ตัวล้างมือก็จะแยกด้วยถือว่าดีเหมือนกันแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ตู้เซกให้เหมือนลงอรรีสอร์ททั่วไปเลยโอเคขนาดห้องไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปแต่ว่ามีพร้อมทุกอย่างแนะนําให้มานะคะสำหรับคนที่อยากพักที่แบบราคาย่อมเยาอยนะ่างเงี้ยทางจากเลยไป500เมตรทางนี้เขามีรถตกอถไปให้เนาะเวลาไปส่งก็สะดวกนิดนึงมีค่ะ แล้วก็โซฟาของเขาอนึ่งสามารถดึงมาเป็นที่นอนได้นะคะสมมติถ้าเกิดเรามีที่เศษมากนั่งนั่งนังาตรงโต๊ะที้ออกมาได้ก็จะเป็นที่นอนอีกที่นอนหนึ่งเลยต่อประตูไปก็จะเจอนบิยานิกินเบ็ด I think about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, <XP> it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. And follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to showed me. ามมี่ด้านมาขอางก่อนหน้นาตามีปลาตาของป้าด้วยกำแพงเมืองจริงเหรอฮะไม่รู้ <c oughs> ไม่รู้อะไรทำไย no way to define what we feel inside